สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 7 เดือนกรกฎาคมนะครับ พ.ศ. 2563 นะครับ วันนี้ก็พามาดูหุ้น DCC นะครับ กระเบื้องในตี้ไทยท็อป ราคาตลาดตอนนี้อยู่ที่ 2.24 นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาประมาณ 1.82% ทีนี้พอดี มีเทคนิคเพิ่มเติม จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็คือ จะรู้ได้ยังไงว่าณวันนั้นหุ้นราคาจะขึ้นหรือลงนะครับ เมื่อกี้พอดีก่อนหน้าที่จะอัดคลิปนะครับ ผม ราคามันอยู่ที่ 2.22 กับ 2.24 เนาะวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่ประมาณนี้ ทีนี้เรามาดู ลักษณะของการ พอดีราคาปรับขึ้นไปพอดีนะครับ จะให้ดูลักษณะของการย่อซะหน่อย เมื่อกี้มันอยู่ที่อย่างที่บอกนะครับ อยู่ที่ 2.22 กับ 2.24 เนาะ offer ที่ 2.24 แล้วก็ bid อยู่ที่ 2.22 กรณีที่มีการเทขายมาที่ราคา 2.22 นะครับ แต่มีแรงรับนะครับ มีการเสนอ bid เข้ามา ก็ทำให้ราคา ไม่ลงต่ำไปกว่านั้นเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อสังเกตได้อย่างหนึ่ง แล้วก็ เมื่อมีแรงเทขายเข้ามา แต่มีแรงเสนอซื้อเข้ามาเหมือนกันนะครับ ก็ราคายังไงก็จะไม่ลงนะครับ มันก็จะยันกันอยู่แค่ตรงนั้นนะครับ จนกระทั่งณปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ราคา ขยับขึ้นมาที่ 2.24 แล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะขยับไปที่ 2.26 เนาะ เพราะว่าตอนนี้ bid ไปอยู่ที่ 2.24 ส่วน offer ตอนนี้เสนอขายอยู่ที่ 2.26 นะครับ แล้วก็มีแรงเสนอ ซื้อเข้ามาที่ 2.24 อยู่ 500,000 กว่า volume นะครับ แต่แรงเทขายก็คือ อย่างน้อยนะครับดูที่กราฟแท่งได้เลยนะครับ คือแรงเทขายที่ 2.24 ยังไม่มีเข้ามาเลยนะครับ มีโอกาสที่ หุ้นตัวนี้จะ ไปต่อนะครับกำลังจะขึ้นนะครับ มีโอกาสขึ้นต่อ เห็นไหมครับ เมื่อกี้มี กราฟแท่งคือ สีชมพูที่ราคา 2.24 นะครับ มีขยับขึ้นมานิดนึง คือตอนนี้ราคาค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ ระหว่าง 2.26 สีฟ้ากับ 2.24 สีชมพูนะครับ ก็เปรียบเหมือนว่าตอนนี้เป็น ลักษณะแบบโดจินะครับกำลังเลือกข้าง ก็ เดี๋ยวลองดูนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ แต่ก็ผมมองไว้แล้วนะครับว่าน่าจะขึ้นเนาะ มองไว้ว่าน่าจะขึ้น ขยับขึ้นไปเลย 2.2 2.24 ไปแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวต้องดูนะครับ คือเน้นตรงที่ว่า ลักษณะของการเทขายนะครับ คือ ราคาถ้าจะ ลง ต่ำกว่า ราคาณปัจจุบัน มันจะต้องมีแรงเทขาย เข้ามานะครับ คือมี sell นะครับ มีราคา มี sell ออกมา แล้วในขณะเดียวกัน volume ก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ นั่นคือแสดงว่าราคาลงแน่นอนนะครับ volume ฝั่ง bid นะครับ น้อยลงไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีแรงเทขายและ volume ฝั่ง bid มีการเสนอ ซื้อเข้ามา อันนี้มีโอกาสที่จะ เขาเรียกอะไรครับ เป็นแรงต้านนะครับ ทำให้ราคาไม่ลงเนาะ สุดท้ายแล้วราคามันจะดีดกลับนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ข้อสังเกตในการดูหุ้นนะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ